สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้อยากจะขอพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องการการ เป็น แอล จี บี ที หรือ รักเพศเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ แอล จี บี ที หรือไม่ได้เป็น แอล จี บี ที หรือจะเป็น รัก หญิง หญิงชาย หรือรักต่างวัย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศสภาพ ที่เหมือนกันที่มารักกัน หรือว่าจะต่างกันที่อายุ ไม่ว่าความต่าง นั้นมันจะคืออะไร วันนี้ขอพูดถึงประเด็นเรื่องของ แอล จี บี ที หรือรักความรักที่ อยู่ในเพศสภาพเดียวกันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วความรักแบบ เพศสภาพเดียวกันหรือ แอล จี บี ที เนี่ยไม่ใช่เรื่อง ที่ผิดแผกหรือ ไม่ปกติแต่อย่างใดค่ะ ถ้าทุกคนเข้าใจในเรื่องของพลังงานนะคะ ในสาย spiritual ในสายจิตวิญญาณเลยนะ การที่เราเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ชอบเพศเดียวกันหญิงหญิงหญิงรักหญิงชายรักชาย อันนี้ไม่ใช่ว่าคุณปกผิดปกติ คุณไม่ได้ผิดปกติค่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพลังงาน ถ้าใครเข้าใจเรื่องของอพลังงานหยินหยาง Divine Masculine Divine Feminine ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะ คนที่ เป็น เป็น แอล จี บี ที อย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ ในหนึ่งกายหยาบอย่างเงี้ย เราอ่ะมีสองพลังงานก็คือ Feminine และ Masculine ในตัว แต่อยู่ที่ว่าเราจะสวิตช์พลังงานนั้นออกมาใช้ตอนไหน อย่างเช่น ถ้าคุณอยู่กับคู่อย่างเงี้ย คู่ของคุณเขาอยู่ในสภาวะที่เขาต้องการกำลังใจหรือการ support อย่างเงี้ย คุณก็จะสวิตช์เป็นพลังงาน feminine ส่วนในฝั่งนั้นเขาก็จะสวิตช์เป็นพลังงาน masculine เพราะเขาจะต้องทำงานหรือต้องดูแลคุณต้องปกป้องคุณ และเขาต้องการคนที่มา support มาดูแลมาเป็น กำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติค่ะ การที่เรารักเพศสภาพเดียวกัน เรารักกันที่จิตวิญญาณข้างใน จริงๆแล้ว พระผู้สร้างหรือจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้จิตใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจในเส้นทางของพลังงานหรือสาย spiritual เราไม่ค่อยอยากจะพูดคำว่าตื่นรู้กับคนยังไม่ตื่นรู้มันเป็นการแบ่งแยก เราอยากจะพูดโดยรวมว่า ความรัก จริงๆไม่มีการแบ่งแยกเพศสภาพ และเราไม่สามารถตัดสินใครได้ว่าคนนี้ไม่ปกติ คนนี้ปกติ คนนี้บ้า คนนี้ไม่บ้า ซึ่งถ้าพูดในมุมมองที่กว้าง ถ้าคุณคุณเปิดมุมมองและเปิดทัศนคติ ถ้าคุณไม่เป็นกบในกะลา หรือคุณไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว ไม่ปิดกั้นองค์ความรู้ข้อมูลของจักรวาล คุณจะรู้ว่ามันมีองค์ความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ของเราอ่ะมันจะมาในเรื่องของด้านความรัก และเรามองว่าความรัก แต่ละเพศสภาพและในช่วงวัยและอายุไม่มีอะไรผิด ไม่มีความผิด ไม่ผิดค่ะ อย่างเช่นถ้าคุณอายุมากกว่าคนที่คุณรัก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันไม่ใช่เรื่องผิด เพราะเรารักกันที่ข้างใน เราไม่ได้รักกันที่ข้างนอก หลายๆคนจะมองว่าเฮ้ยการรักคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ผิดกฎหมาย การที่เรารักเพศสภาพเดียวกันผิดกฎหมาย จริงๆถ้าเราเอาเปลือกพวกเนี้ยกับร่างกายเนี้ยเราตัดออกไปใช่ไหม แล้วเราลองโฟกัสแค่พลังงานข้างในอะจิตข้างในอะวิญญาณข้างในจิตวิญญาณข้างในกันและกันอะมันจะไม่มีการแบ่งแยกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ปกติ คนนี้ปกติ มันไม่มีค่ะ ทุกอย่างทุกคำนิยามบนโลกใบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาถูกจำกัดความมา ว่าต้องเป็นชายกับหญิงเท่านั้นที่ต้องรักกัน เพศสภาพที่เป็นหญิงกับหญิงชายกับชาย แอล จี บี ที เนี่ยที่เข้ามารักกัน เขามาเพื่อทำให้เห็นให้มนุษย์เห็นว่าความรัก ความรัก ไม่มีขอบเขต ไม่มีคำนิยาม ไม่มีคำใดๆมาจัดจำกัดความรักของพวกคุณได้ ถ้าคุณกล้าที่จะซื่อสัตย์กับใจตัวเอง แล้วกล้ายอมรับว่าคุณรักคนคนนี้ คุณไม่ได้กลัวการถูกตัดสินจากโลกภายนอก จากสังคมคุณ แต่คุณกล้ายืนหยัดและยืนยันและชัดเจนอยู่ในจุดยืนของตัวเองว่าคุณรักคนคนนี้ ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นเพศสภาพอะไร เราอยากส่งเสริมให้คนกล้าที่จะรักและแสดงการเป็นตัวของตัวเองค่ะ คุณไม่ผิดถ้าคุณจะรักเพศสภาพเดียวกัน ถามว่าเราออกมาพูดในคลิปเนี้ย เรารักเพศสภาพเดียวกันไหม ไม่ จริงๆแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังชอบผู้ชาย นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าถามว่าเราจะ เรา ถ้าเราเจอคนที่ดีหรือเจอในสิ่งที่ชอบ หรือคนที่เรารู้สึกชอบ เราจะพยายามไม่มองที่เพศสภาพ แล้วเราก็เข้าใจว่าคนที่เขาเป็นเพศสภาพเดียวกันมารักกันน่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มนุษย์ทุกคนน่ะล้วนเกิดมาเพื่อให้ได้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเหล่า แอล จี บี ที ทั้งหลายอ่ะ คุณเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพราะบาปกรรม เพราะฉะนั้นถ้าใครมาฟังคลิปนี้ให้ทุกคนรู้ไว้ได้ รู้ด้วย รู้ไว้ด้วยว่า แล้วโดยเฉพาะคนที่เป็น แอล จี บี ที นะคะ คุณอย่าได้กลัวการเป็นตัวของคุณเอง เพราะการที่คุณ เป็นเพศที่สาม เพศที่สี่ เพศที่ห้า ที่หก ไม่ใช่บาปกรรมและไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร แต่มันคือสิ่งที่สวยงามเสมอ เพราะถ้าจิตใจของคุณเป็นจิตใจที่คิดดีพูดดีทำดี เป็นจิตใจที่สะอาดและสวยสดงดงาม ยังไงคุณก็คือสิ่งที่มีค่าและล้ำค่าที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพศสภาพไหนก็ตาม ไม่มีอะไรมาจำกัดคุณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจงไปต่อค่ะ และก็ทำให้พวกเขาเห็นว่าความเท่าเทียม ความรักแบบ แอล จี บี ที หรือเพศรักเพศสภาพเดียวกัน คุณจะต้องทำให้ทุกคนเห็นได้ว่าความรักแบบไหน มันก็ต้องได้รับความเท่าเทียมเช่นกันค่ะ พวกเขามาเพื่อให้เห็นว่านี่คือความเท่าเทียมนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปจำกัดความรักว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูก เพราะพอทุกอย่างล้วนเข้ามาในชีวิตคือให้เราได้เรียนรู้ได้เข้าใจคำว่ารักไร้เงื่อนไขความรักความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันและความเท่าเทียมค่ะ อย่าลืมนะคะปกป้องตัวเองอย่าปล่อยให้คนอื่นมาล้ำเส้น ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองแล้ว จงเปล่งแสงของคุณออกมาให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามีกลุ่มแบบพวกเราที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ ไม่มีค่ะคำว่าผิดเพศ ผิดกฎอะไรก็แล้วแต่บาปไม่มีค่ะ พวกคุณไม่ได้เกิดมาจากความบาป คุณเกิดมาจากความสวยงาม ขอเป็นกำลังใจให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที นะคะ แล้วก็ทุกเพศสภาพ ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ